สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Watch By Channel
WatchWhy Channel
วันนี้กลับมาอีกครั้งกับช่วง Watch by Review แน่นอนนะคะ
Watch My River
ทุกวันอาทิตย์สิ้นเดือน1 ทุ่มครึ่งแบบนี้กับรีวิว Song of the Month จ้า
เย้ โอ้
Fave Song ที่สุดในใจ
หายไปหลายเดือนเหมือนกันที่เรามากันครบสี่นะ
ใช
ใช
เนอะ
่
่
แบบหายไปนานอะทุกคน
ใช่ที่เราจะมาครบสี่หมายถึงว่าแบบมาแชร์เพลงกันครบสี่
แค่ แบบรู้สึกว่า
ใช
คน
แบบเออ่มันหายไปสี่คนนานเหมือนกันนะพวกเราอะ
นานนานนาน
มาแชร์เพลงที่ครบสี่คนนะคะ
นาน
จริง
ก
มาก็พ็ยายามทุกเดือนแหละมันไม่ได้ไง
ใช่จริงทุกคนดีกว่าอยู่สองคน
จริง
เอ
ก็ใช
เหงาเหงา
ห่รือว่าจะหนึ่งคน
อ
เกิน
เหงาเกิน
เกินเกิน
แค่สองคนก็เหงาจะแย่แล้วเนาะ
ใจยังอยู่
จริง
ยูโมก็ไม่มาอยู่เป็นเพื่อน
แล้ว
แต่ว่าไม่เป็นไรเดือนนี้อบอุ่นมาก
เลย
วันนี้อบอุ่นนะ
ทุกคน
อบอุ่นอบอุ่น
คะแล้วก็มีเพลงมากมายที่จะมาแชร์ให้ทุกคนฟังว่า
ใช่
ใช่จ้า
เดือนนี้เราฟังเพลงอะไรกันบ้าง
จะมีเพลงอะไรบ้างจากศิลปินคนไหนบ้างก็ตามไปฟังกันเลยจ้าแต่ก่อนที่จะไปฟังก็อย่าลืม
ใช่ ใช่ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะคะ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะคะ
ครับผม
ถูกต้องครับแล้วแน่นอน WatchWhy มี membership นะครับ
Membership
ถ้าอยากดูคลิปก่อนใครคอนเทนต์พิเศษมากมายรออยู่ใน playlist exclusive for member จ้า
Exclusive for member จ้ะ
ครับ
จ้า
และเรายังมีปุ่ม
ผม
Super Thanks นะครับฝากกดให้กำลังใจพวกเราได้ผ่าน Super Thanks เลยนะครับผมแล้วก็มีเพลงอะไรก็มาแชร์กันได้นะครับผม
ใช่เลย
ใช่แล้ว
แต่ดีกว่าค่ะ
ตามธรรมเนียมเฟบซอง
พี่ดนค่ะ
ได้ค่ะ
อืม
เพลงแรกนะคะ ก็เป็นศิลปินท่านหนึ่งนะคะ ที่เราเนี่ยติดตามเขาจากคอนเทนต์ที่เขาทำใน YouTube เนาะก็คือคุณอีริกนัมนั่นเองเย้เขามีเพลงใหม่นะคะ
ครับ จ้ะ
ออกมาชื่อเพลง House on a Hill นะ
What if I get everything I want? What if nothing ever fills me up?
คะซึ่งเป็นเพลงภาษาอังกฤษทั้งหมดเลย
House
ตามสไตล์คุณอีริกนัมนะคะ
อืม
ซึ่งพอฉันได้มาฟังเพลงเขาแล้วฉันแบบเออเขาเพราะว่าฉันเรารู้จักเขาในฐานะแบบเหมือนเป็น content creator เนาะใน
อืม
อืม
YouTube พอได้ฟังเสียงเขาแล้วแบบเออเพลงเขาเพราะมากเลยอ่ะมันเป็นเพลงภาษาอังกฤษที่เราเหมือนเคยฟังบ่อยๆ สมัยก่อน แล้วพอได้ยินเขาร้องเพลงจริงๆอ่ะ groove beat มันสบายๆมากแบบพูดถึงว่าแบบเอ้ยการมีแบบบ้านบนเขาอะไรอย่างเงี้ยจะมีความรู้สึกเป็นยังไงเนาะซึ่งเสียงของเขาอ่ะเวลาพูดอ่ะเราชอบฟังเขาพูดอยู่แล้วอ่ะเวลาเขามีพอดแคสต์อะไรยาวๆ เราสามารถฟังได้แบบทั้งวันเลยอะแล้วพอเขามาร้องเพลงอะเสียงแบบนุ่มมากทุกคนเราเพิ่งรู้ว่าเขาร้องเพลงเพราะขนาดนั้นคือรู้แหละว่าเขาเป็นนักร้องแต่ไม่คิดว่าเขาจะร้องเพลงแบบ
อืม เออ
เพราะมากๆขนาดนี้นะคะ
เพลงเขาเพราะหลายเพลงเลยนะ
อืม
ใช่เพลงเขาเพราะหลายเพลงเลย
คุณลีนำอ่ะ
ซึ่งก็เลยแบบเออหยิบเลือกเพลงล่าสุดของเขามานะคะซึ่งเขาเพิ่งมาเมืองไทยแบบไม่นานมานี้เองอะแล้วทุกคนเรากำลังตั้งตารอคอนเทนต์กับรายการคำนี้ดีกับเขา
อืม อืม
อ
อยู่
โอ้
ื
เออ
ก็
มเขามา
ชอบชอบ
เดี๋ยว
ออกคอนดี
ดูคำนี้ดี
ใช่
อุ้ย
มาก
เขามาออกคำนี้ดีเดี๋ยวอยากเดี๋ยวจะรอตั้งตารอดู
ชอบดู comedy มากเลยอ่ะ
ซึ่งว่ามันน่าจะแบบเออเป็น message อะไรดีๆ กับจากเขาแน่นอนนะคะ
อืม
นี่ก็เป็นเพลงแรกนะจ๊ะ
จ้า
อีกเพลงหนึ่ง ต้องแตกแต่ลูกสาวแม่นะคะ aespa นั่นเองนะ
โอ้
ครับ
คะเพลง
ย
Better Things นะคะ
Better thing
Better Thing
เป็นซิงเกิลภาษาอังกฤษ
Better things to do in my time, better things to do in my time, do.
ของน้องนะคะ
ว้าว
ปล่อยวันนี้เลยนะวันที่เราอัด
ทั้งหมด ปล่อยวันนี้ที่เราอัดนะคะซึ่งสำหรับฉันต้องบอกเลยว่า ตื่นเต้นแปลกตาแปลกใจมากเพราะว่า จากตั้งแต่ aespa debut มาฉันเอาใจช่วยเรื่องเพลงเรื่องคอนเซปต์เรื่องอะไรมาตลอดเพราะว่ามันล้ำโลกแบบสุดๆไปเลยอ่ะ
มันที่สุดจริง
ใช่ที่สุดมากๆซึ่งเพลงจริงๆเพลงบางเพลงของน้องอ่ะมันฟังยากเว้ยแต่ว่ามัน
ๆยาก
perform บน stage อ่ะ
สนุกมาก
เธอ
ฉันต้องลุกไปเราต้องแบบ
ใช่ไหม
ต้อง
ถ้ามีแพมเพิร์สก็คือเยี่ยวตรงนั้นแหละ
เออแต่ดีแล้วที่
เออนะคะ
แต่ดีนะที่ไม่เยี่ยตรงนั้น
ใช่เยี่ยวไม่ได้นะคะ
ถ้ามีก็ไม่ต้องเยี่ยว
น่ากลัวมาก
เยี่ยวไม่ได้นะทุกคน
ก็ได้ไงทำไม เปรียบเปรย
ซึ่ง
เปรียบเปย
เพลง
เราไม่ใช่คนแบบนั้นนะคน
ใช่เราไม่ใช่คนแบบนั้นนะคะ ซึ่งเพลง Better Things เนี่ยเป็นน่าจะเป็นอีกคอนเซปต์หนึ่งที่ฉันคิดว่าแบบเออเป็นคอนเซปต์อะไรที่มันแปลกใหม่ด้วยตัววงที่มันมีเขาเรียกว่าไงมีคอนเซปต์ที่ครอบมาด้วยความแข็งแกร่งขนาดเนี้ยซึ่งพอมันกลายเป็นเพลง
อืม
Better Things ที่เหมาะกับซัมเมอร์แล้วมันสบายๆมากทุกคน
แต่มันก็ยังมีความเป็น aespa อยู่
ใช่มันมีความเป็น aespa ซึ่งทำออกมาได้แบบ
aespa เท่านั้นที่จะทำอะไรแบบนี้
ใช่ aespa เท่านั้นที่จะทำได้ทุกคนมันแตกแตนตั้งแต่
ใช่
อืม
รูปคอนเซปต์ตั้งแต่แบบอะไรหลายๆอย่างซึ่งมันเป็นกวางย่าและล้ำโลกมากๆฉันก็เลยคิดว่าเอ๊ะเพลงนี้มันจะออกมายังไงวะซึ่งทุกคนพอไปฟังแล้วมันกรุยกรายมากมันออกมามันพร้อมกับภาพพลิ้วๆและท่าแบบเนี้ย
อืม จริงเยี่ยวๆอ่ะทุกคน
ใช่เยี่ยมมากทุกคนเราก็เลยคิดว่าเฮ้ย aespa แบบ break through ออกมาได้แบบเป็นหลายจริงหลายแนวเพลงที่เรารู้สึกว่าหุยเธอทำเพลงที่มันจะต้องฮิตแน่ๆแล้วมันเป็นภาษา
ปัง นะ ลูกสาวเราคือจึ้ง
อืม
อังกฤษที่ตอนนี้น้องก็กำลังทัวร์คอนในอเมริกาอยู่เนาะแล้วก็เพลงนี้ก็จะได้อยู่ในโชว์ทุกๆโชว์เลยและฉัน
อืม
อืม
ก็แบบเอาใจช่วยน้องมาให้เพลงนี้มัน
อืม
mass นะคะ
จริงคิดว่า perform น่าจะดีเพลงเนี้ย
ใช่
ดี
ดีแน่นอนมั่นใจ
อย่างเงี้ยเออแล้วท่าก็จะแบบเงี้ยเออ
คือ F ชุดแล้วอะเอาจริงๆปะ
เอฟซู
จริงแล้วก็การ
ชอบแล้วแต่งนงแต่งหน้าดีหมด
เนาะแต่งหน้าดีมาก
นี่เราก็เลือกเลยว่าจะเป็นใครแล้วก็มาเล็บแต่เล็บเหมือนน้อง
จริงทุกคนถ้าเต้นจะต้องเต้น
ชอบ
เออ
ได้นะคะเอ
มึงกาย
เออ
เออ
บริหารอยู่นะเมื่อกี้
อ เออแต่มันเนี่ย ก็ถ้าน้องเป็นอย่างเงี้ยเอออย่างเงี้ยค่ะทุกคนฝากด้วย
งงปะ
แต่ว่าน้องเต้นดี
ค่ะ
เอากัน
กว่าไง
Better
ใช
ดีสวย
Things
ฝาก aespa ด้วยเออเลิศเลิศเลิศ
่ มาต่อกันที่พี่เต้ยนะคะพี่เต้ยเดี๋ยวนี้มีมา2เพลงเพลงเกาหลีทั้ง2เพลงเป็นบอยกรุ๊ป
อย่า โอเค ครับ
เออ
ทั้ง2 เพลงอันแรกก่อนเลย
ครับ
ต้องพูดถึงไม่พูดไม่ได้มันคือถูกเก็บไว้ในใจอยากจะประกาศให้โลกรู้นั่นก็คือ
อืม
Live God the Boy
เอ
เย
จ้า
้
อ
Lip gloss, lip gloss. I wanna taste your lip gloss. Pumping candy, you make it pop.
เราทำเรียกไปแล้วลงเมื่อไหร่อ่ะ
ใช่ลงก่อนคลิปนี้ไป
ลงไปแล้ว
ลงไปแล้ว
แล้วใช่ตามไปดูได้นะคะใครยังไม่ได้ดูนะคะบอกเลยว่า
โอเค
แปลก
อย่างที่เคยบอกไปในคลิป react ว่าแตกแตนตั้งแต่คอนเซปต์และฉันสัมผัสได้เลยว่า Comeback เนี้ย The Boyz มาแบบ
มา
มาเนี่ย
ที่สุด นี่ขนาดว่าต้องออกก่อนว่าเป็นคนที่อาจจะไม่ได้ตามแบบ
วงในของใหญ่
ลึกซึ้งมากนะ แต่ว่าก็ตามอยู่ตลอดเวลามี comeback อะไรใหม่ๆก็จะมาเมาส์มากับเพื่อนๆอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าอันเนี้ยเรารู้สึกว่าเราประทับใจมากในแง่ของว่าสไตล์ดนตรี คือเป็นสไตล์ดนตรีที่สดใสกลิ่น summer ต่างๆ
สุด
แรงมากสมมติแรงมาก
ภาพสวยมากทุกคน MV ภาพสวยมาก เขาเล่นสีสันใน MV ได้ดีมาก แล้วรู้สึกว่าเพลงมันติดหูและเพลงมันทำงานมาก คือแบบถ้าจะแบบ Lips got Lips got อะไรอย่างเงี้
เออ
ถ้าเต้น
จริง
ยน่ารักมาก
ก็น่ารักด้วย
ช็อตในรถหล่อทุกคนเลยอ่ะ
ใช่ เธอแล้วความหมายดีมาก
เปิดมาก็หล่อ
ความหมายคือเซ็กซี่มากแบบว่า ฉันอยากจะสัมผัส lip gloss บนริมฝีปากเธออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าเฮ้ยแก
เทส เล็กๆของ เอ อ ใจสั่น
ใจสั่น พอสอใจสั่นแล้ว
อีกนิดนึงจะมีบงละ อีกไม่นานกูว่า
จริง
จะแปลงร่างเป็น
The Boy ต้องเกิด
The Beast
ใช่
ใช่แน่นอน
ต้องมีแหละแล้วก็รู้สึกว่าโอ้แล้วนี่เพิ่งเป็นเหมือนเป็นอัลบั้มเต็มชุดที่สองของน้องด้วย ก็รู้สึกว่า
อืม
เรารู้สึกว่าเราได้เห็นการเติบโตของ The Boyz มา คืออาจจะไม่ได้ตามลึกซึ้งมากแต่ว่า เวลาที่เราเวลาติดตามคอนเทนต์ในวงการเกาหลีอ่ะเราจะเห็นเขาอยู่ในทุกๆทุกๆเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในวงการอ่ะเรารู้สึกว่าเป็นอีกวงหนึ่งที่มีศักยภาพแล้วก็
อืมอืม
จริง
น่าจับตามองมากเรารู้สึกว่า
กำลังเติบโตขึ้นเรื่อย
กำลังเติบโตขึ้นอย่างแข็งแกร่งมากมากๆหนึ่งเลยคือเขามีความแข็งแกร่งทางด้าน
จริง
visual ของสมาชิกถูกไหมแล้วก็เรื่องของเพลงที่รู้สึกว่าดีมากๆ
อืม
แล้วก็ performance ที่หนักแน่นคือ
อืม
แม้ว่าจะเป็นเพลงที่ใสๆแต่เขาก็ยังมีความเต้นเป๊ะอยู่และเพลงนี้ค่อนข้างติดหูและทำงานมาก
อืม
แล้วคือแบบว่าทุกที่ก็จะร้องเพลงนี้ก็จะเปิดเพลงนี้เวลาเราเจอคอนเทนต์ใน Twitter TikTok ต่างๆ
ๆอืม
ทุกคนจริงๆ
อืม
แล้วเรารู้สึกว่าเพื่อนๆ joy มาก
จอยมาก
ฉันจำบรรยากาศการทำ react ได้เพื่อนๆ joy มาก
สนุกมากจริง
จอยมาก
เพื่อนๆเลือกเมนกันหมดแล้วทุกคน
อืม
ใช่ค่ะ
นะคะ
ฝากน้องๆด้วย
ฝากน้องๆด้วยนะคะกับ The Boy Lip Gloss จ้า
เย
อ่า
้
ส่วนอีกหนึ่งเพลง
อือหือ
วงเนี้ยเป็นวงน้องใหม่แต่จริงๆแล้วอ่ะพี่เต้ยก็เคยรีวิวเพลงไป
ครับ
อืม
แล้วใน Fave Song เมื่อหลายเดือนที่แล้วนะคะและเหมือนน้องเขา
ใช่ใช่
comeback มาอีกนะคะ
อือหือ
กับวงไซโคจ้า
เย้ ใส่เธอ
ชื่อเพลงว่า Do or Die
อ่ะ
Hey 미치고 발짝 뛰고 놀아. 뭐가 그리 졸려 그냥 do or die.
ตอนแรกที่น้องจะประกาศจะทำซิงเกิลเนี้ยมาทุกคน ฉันก็มีความคาดหวังว่ามันจะเป็นยังไง
อืม
อืม
เพราะด้วยกลิ่นอายของค่ายคือ KQ ก็คือเป็นรุ่นน้อง ATEEZ
อือหือ
อ่า
ฉันก็สัมผัสได้ว่ามันน่าจะมีลายเส้นอะไรบางอย่างที่มันจะมีสไตล์ของ KQ ซึ่งเพราะว่าใน
อืม ของค่ายนี้
comeback ก่อนหน้านั้นน่ะ มันจะเป็นกลิ่นอายแบบชัดเจนมากๆแต่พออันเนี้ยออกมาฉันว้าวซ่ามากทุกคน
อืม
เพราะมันเป็น feel แบบเพลงร็อก
อื
เพลง
อืม
ม
ร็อกแบบ ถ้าเกิดว่าให้ทุกคนนึกภาพ มันจะเป็นเหมือน feel ตอนที่เราอยู่แบบมปลายมัธยมปลายมหาลัยแบบ Avril Lavigne Girlfriend อะ Hey
อื ม
Simple Plan น่ะเห รอ
hey you you
เออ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 
go อะไรเงี้ย
อ่า
มันมีกลิ่นอายอย่างนั้นหรือถ้าเกิดว่าจะให้แบบป๊อปร็อกพังหรือพี่พิง
ป๊อปร็อกพัง อ่าพี่พิงค์อ่าพี่พิงค์อ่า yes
พี่พิง นั่นแหละใช่
อืม
มันเป็นกลิ่นอายแบบนั้น หรือถ้าเกิดว่าจะให้เปรียบเทียบกับวงไทยอ่ะจะเป็น feel แบบ Paradox อ่ะ
อ่ะ
อืม
ใช่แล้วฉันก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นบอยกรุ๊ป
อืม
สีสันใหม่ในวงใช่ไหม
ที่ทำเพลงสไตล์แบบนี้ออกมา ซึ่งมันจะในภาพเราก็จะเป็นแบบวงร็อกเป็นแบบ band นึกออกไหมเออแล้วซึ่งจังหวะเพลงอ่ะทุกคนคือมันแบบมันเหมาะกับการจะไปกระโดด
อ่าแบน
แล้วก็ไปโยกหัวแล้วก็ performance อะไรอย่างเงี้ย
Performance ดีๆอืม
ใช่ซึ่งเนื้อเพลง Do or Die อ่ะมันจะพูดถึงว่าแบบชีวิตคนเราอ่ะมันก็เท่านี้แหละ ลองออกมาทำอะไรบ้าๆไหมอย่างน้อยอ่ะไม่ทำก็ตาย
อืม
อืม
นึกออกไหมมันก็เลยรู้สึก
อืม
ชีวิตมีชีวิตเดียว
ว่าเออ ชีวิตเดียวแบบทำให้มันเต็มที่อยากทำอะไรทำอยากลองอะไรลอง ไปเจอสิ่งนู้นสิ่งนี้เพราะถ้าเกิด you ไม่ทำ you ก็แค่ตาย do or die แค่นี้ทุกคน แล้วรู้สึกว่าโอ้โหความหมายมันดีมาก
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าเนื้อเพลงมันมีแบบว่า meaning ลึกซึ้ง แล้วก็
อืม
จังหวะดนตรีก็คือสนุกมากแบบโยกแบบสับแบบจึ้ง
อืม
และอีกอย่างหนึ่งก็คือฉันเป็น FC น้องฮันเตอร์อยู่ ฉันปัก main น้องฮันเตอร์ไปแล้วทุกคน
อืม
แต่ว่ากำลังที่จะพยายามจำน้องๆในสมาชิกวงอื่นๆอีกอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าน้องๆน่ารักมาก
ครับ
แล้วก็ performance หนักแน่น ไม่แพ้รุ่นพี่ATEEZ เลยนะคะ
อืม
เลิศ
ก็ฝากไว้ด้วยนะคะกับ 2 เพลงนี้จ้
เอ
เล
า
๊
ิศ ต่อเนื่องเลยนะคะทุกคนยังอยู่กันที่ฝั่งเกาหลี
อืม
เดือนนี้พี่อ้อมมาฝาก2เพลงเหมือนกันเป็นเกาหลีล้วนเหมือนกัน
อืม
เออ
แล้วก็จริงๆคือต้องบอกทุกคนว่าเลือกเพราะไม่ว่าเพลงจะออกมาเป็นแบบไหนอ่ะฉันจะพูด2คนนี้
เออ
อืม
เพราะรู้สึกว่าเอาใจช่วยทั้ง2คน
อืม
ค่อนข้างเป็นศิลปินที่ มี
ติดตามเรามาเนาะ
มี meaning ที่จะพูดถึงเขาละกัน
อืม
คนแรกก็คือจีฮโย
ไม่
อ
อืม
Twice เพิ่งปล่อยืโซโล่ของตัวเองนะคะ
ม สุดมาก
ดีใจกับน้องมากเลยอะ
ถึงวันนี้แล้ว
ใช
ใช
อะ
่
่
กับซิงเกิลโซโล่ของน้องนะคะ Killing Me Good
มี good
Killing me, killing me good. Feeling things I never knew that I could.
เธอดีมาก คือตอนแรกอ่ะฉันคาดหวังประมาณหนึ่ง เพราะว่าเอาจริงๆก็คือออกตัวเราเป็นแฟนจีฮโยตามตั้งแต่ 16 ก็คือรายการ Survivor ตอนนั้นอะไรเงี้ย แล้วคือร่วมลุ้นมากอยากให้เขาเดบิวต์เพราะว่าเราค่อนข้างอิน เพราะว่าน้องอ่ะ train 10 ปีทุกคน
นานมาก
อื
เพิ่งได้
แม่
ม
เดย์ train 10 ปีเป็นประวัติ
นี่คือลูกสาวไว้ไหม
ใช่เป็นประวัติศาสตร์ของ
ใช่
JYP เลยอะก็คือ train นานมากนานที่สุดแบบนานมากๆอะไรเงี้ย
อืม นานมาก10 ปี
ซึ่งฉันรู้สึกว่ามึงคนเราที่จะสามารถทำสิ่งเนี้ย
อดทนมาก
น้ำอดน้ำทน
มึง
ถ้า
เออ
ยากมาก
ไม่รักคือทำไม่ได้จริงๆนะ
ยากมาก แล้วเมื่อไหร่จะถึงวันของเรา
อืม
เห็นคนอื่นในค่าย train มาด้วยการออกไปเดย์ออกไปเดย์ออกไปเดย์เมื่อไหร่จะถึงเวลาของเขาอะแล้วในเหตุการณ์ที่เขาได้ไปเดย์ก็คือเขายังต้องมา
อืม
Survivor แข่งกับคนอื่นอีกอะไรเงี้ย
อืม
ฉันเลยค่อนข้างรู้สึก อินร่วมกับเส้นทางของจีฮโยเป็นพิเศษนิดนึง แล้วก็ พอเขาเดมางานวง TWICE มันก็ approve ได้เยอะแล้วแหละเนาะแต่คือจริงๆแล้วทุกคนที่เป็นแฟน
อืม
TWICE จะรู้กันอยู่ว่า งานเพลงจะชอบมีอะไรบางอย่างที่ขัดใจเรา
อืม
แต่สิ่งที่คาดหวังได้และเป็นอะไรที่พรูมากๆคือโซโล่ของทุกคน จะเป็นงาน
อืม
craft มาก คืองานโซโล่งาน unit จะดีกว่างานวงเสมอกับวงนี้แปลก
อืม
จริง
เหมือนกัน ซึ่งมันจริงมากๆทุกคน แล้วพอฉันรู้สึกว่า เออคันคาดหวัง พอเขาปล่อยว่าแกจีโยจะมีโซโล่ฉันดีใจมากเลยอะ
อืม
คือการรอคอยเขาได้สิ้นสุดลงแล้ว ดีใจกับน้องอะ17 17 18 ปีมึงมันนานมากกับคนคนหนึ่งกว่าที่เขาจะได้มีโซโล่มันของตัวเอง
อืม อืม งานจริง
มันนานแบบเราคิดไม่ออกอะว่า
เหมือนเด็กคนหนึ่งที่ได้
มันคือคนคนหนึ่งเรียนจบม.6
จนโตเลยอ่ะเออ
อะมึงมัน
ใช่
จริง
นานมากจนแบบ
มันคือชีวิตทั้งหมดวัยรุ่นทั้งหมดเลยอะ
ไม่รู้ จะจินตนาการแบบไหนฉันเลยรู้สึกว่าจริงๆอะฉันตั้งใจต่อให้เพลงจะออกมาเป็นรูปแบบไหน ฉันจะอวยจีฮโยไว้ก่อนอะไรเงี้ย ซึ่งเพลงอะมันก็ดีสมกับที่ฉันคาดหวัง
อืม
คือนี่รู้สึกว่าจริง ๆ แล้วโซโล่ของน้องๆ TWICE แต่ละคนค่อนข้างมี
เอกลักษณ์นะ
เอกลักษณ์มีความ unique ของตัวเอง แล้วก็จริงๆมันเป็นเพลงต้องชื่นชมจริง ๆ ว่า JYP ทำเพลงฮิตง่าย แล้วก็เพลง mass ง่าย
อืม
คือเพลงเขาจะเป็นสไตล์ที่ มันเอื้อต่อการ mass มันไม่ได้เป็นฟังยากหูแปลกหรืออะไร
มันจดจำจังหวะมันจดจำเนื้อจดจำ
ใช่มันจะเป็น ซึ่งเพลงนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นที่สามารถ approve ได้ว่าเพลงนี้กูรู้สึกว่าเดี๋ยวโดนซื้อแน่นอน
อืม อืม
อืม
อินเตอร์ซื้อพอสอเกาซื้อแน่ๆเพราะว่าเพลงดีมากแล้ว MV สวยมากแล้วน้องสวยมากเลยอะ
อืม
นี่รู้สึกว่าโอ้ยดีใจ เออดีใจกับเขารู้สึกว่ามันเป็นการเติบโตที่ ฉันเห็นแล้วฉันก็ภูมิใจกับเขาอะรู้สึกว่าคนที่ชอบเขามัน
อืม
เออดีใจกับทุกคนที่
มันตื้นตัน
ได้ ร่วมเดินทางกับเขาแล้ว ได้เห็นความสำเร็จของเขาในวันนี้ซึ่งมันยากเย็นเหลือเกินเลยอย่างเงี้ยเลยรู้สึกว่าเออ
อืม
appreciate กับความฝันของคนคนหนึ่งมาก ๆ อีกคนหนึ่งที่เลือกมาพูดก็คือเช่นกันเป็นพี่เฉินนะคะ
อืม
記憶に悲しみを抱いて。
โอ้พี่
โอ้
อันเนี้ยเห็นเลยว่าตั้งแต่ปล่อยว่า
ชอน
พี่เฉินจะปล่อยโซโล่ Japan เป็นมินิอัลบั้มแรก
จะมีทัวร์ด้วยนี่ใช่ไหม
ใช่ ฉันก็รู้สึกว่าอุ๊ยไม่ว่าเพลงจะเป็นแบบไหนฉันจะไว้พี่เฉินฉันก็ตั้งใจเป็น
อืม
feel เดียวกันกับจีฮโยเลย คือรู้สึกว่าไม่ว่าเพลงจะออกเป็นแบบไหนอะ Fave Song เดือนเนี้ยฉันจะพูดถึงคนคนนี้เพราะว่ามันเพิ่งจะมีข่าวที่น่ายินดีของเขาแล้วเราเป็น
โอ
อืม้
โซแอลใช่ปะคือเราค่อนข้าง ดีใจกับเขามากๆเลยอะ
อืม
ทุกคนคือเขามอบความสุขให้เราแล้วในวันหนึ่งเขาเติบโตไปอีกขั้นในอีกบทบาทหนึ่ง
อืม
แล้วตอนนี้ก็คือเขายังสามารถทำสิ่งที่เขารัก ควบคู่ไปกับการเติบโตในเส้นทางชีวิตเขาที่เขาแบบกลายเป็น daddy กำลังจะ
อืม
จัดงานแต่งงาน มีลูกสาวสองคนแล้วเลย คือมัน แบบเฮ้ยเราอยู่กับเขามาตั้งแต่ day one มันตื้นตันอะรู้สึกดีใจกับเขามากเลยที่
อืม อืม
ค่ายยัง ยัง support เขาอยู่แล้วก็แฟนคลับยังอยู่ตรงนี้มีคนหายไปบ้างเข้าใจเป็นเรื่องปกติ
เพราะ
อืม
แต่ฉันนับถือใจคนที่ยังอยู่รวมถึงตัวเองด้วยที่ยัง support เขาเพราะฉันคือพูดทุกครั้งเวลาฉันทำอะไรเกี่ยวกับ EXO อะคือฉันพูดตลอดเลยว่าพี่เฉินอย่าหยุดร้องเพลงนะทำอะไรก็ได้แต่ขออย่างเดียวคืออย่าเลิกร้องเพลงนะคือเสียงเขาเป็นเสียงสวรรค์นะทุกคนไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆกับคนคนหนึ่งที่แบบ
อืม อืม
มันจะมีเสียงแบบนี้คือเรารู้สึกว่าเขามอบความสุขให้ทุกคนได้ เพลงหลายๆเพลงของเฉิน approve
อืม
คุณจงแดเนี่ยสร้างมาตรฐานในวงการเยอะมากเพลงประกอบละครก็ดังเพลงซี
เยอะมากจริง
เยอะมาก
มึงเพลงดังๆของเขาเยอะมากแล้วก็ เพลงญี่ปุ่นอันเนี้ยฉันพูดกับเพื่อนเลยหลังจากที่ฉันฟังเสร็จบอกว่ามึงคนร้องเพลงเพราะอะภาษาเฮียอะไรก็เพราะเนาะ
ๆเออร้องเพลงอะไรก็เพราะ
คือเพราะมึงมันเพราะมากมันแบบ มันไม่ต้องฟังออกสักคำอะแต่มันเพราะอะมึงเข้าใจคำนี้ปะซึ่งมันเป็นเพลงที่เรารู้สึกว่ามันมี vibe ที่ดีมากๆก็คือชื่อเพลงว่า Life of My Life
อืม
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 Light up my life
รู้สึกว่าเหตุผลไม่ใช่เหตุผลเขาเรียกว่าอะไรเนื้อมันต้องดีมากแน่ๆฉันฟังแล้วกันที่ฉันจอยมากๆแล้วก็แบบมองหน้าเขาแล้วก็ขอบคุณจงแดมากๆเลยที่ ยังอยู่ตรงนี้
ยังร้องเพลงให้เราฟังนะ
ยังร้องเพลงให้เราฟังยัง ฝ่าฟันกับเรื่องที่เขาเจอมันมีหลายช่วงที่เขาหายไปเพราะว่า
อืม
หลายๆอย่าง
เหตุการณ์ต่างๆ
อืม
ความกระทบอะไรบางอย่างในชีวิตแต่ฉันชอบมากเลยกับการที่
อืม
เขาก็ยังยืนหยัดกับความรักในสิ่งนี้ของตัวเองเขาเหมือนเจฮโยเลยก็คือเขาฟันฝ่ามาหลายเรื่องมากมันมี
อืม อืม
เหตุการณ์มา prove คนสองคนนี้เยอะมากก็เลยรู้สึกว่าโซโล่ของเขาทั้งสองคนมัน approve ความสามารถของเขาได้หมดแล้วอะก็เหลือแค่คนฟังแล้วแหละที่ต้องไป support เขาต่อไป
อืม
support
แค่นั้นหน้าที่ของเราก็มีแค่นี้นะคะก็เลยตัดสินใจจะพูดสองคนนี้
นี่
และเพลงก็เพราะมากด้วยทั้งสองคนเลยฝากให้กำลังใจกันเยอะๆทั้งสองคนเลยนะคะฝากด้วยนะ
เย่ พี่เตยค่ะ
มาทุกคนหลังจากที่เพื่อนค่อนข้างจะอยู่ที่ดินแดนเกาหลี
อ่ะกลับ
มา
เออ
ไทยสักหน่อยไหมล่ะ
นานแสนนานก็กลับไทยซะหน่อยทุกคนคือช่วงนี้เราจะแบบฟัง YouTube แล้วมันก็จะค่อนข้างรันมาเราก็เลยจะฟังแต่เพลงไทยซะเป็นส่วนใหญ่เนาะ มากันที่เพลงแรกนะทุกคนชื่อเพลงว่าปิดทองหลังใจของน้องอิงวรนทรค่ะ
โอ้ย คุณอิง
เป็นคุณอิง
รักที่ฉันทุ่มเทให้ไปแม้ก็เหมือนปิดทองหลังใจพยายาม
ต้องบอกว่าล่าสุดเราเพิ่งไปดูคอนพ็อกซี่กัน
พร้อมตีกัน
ใช
มาแล้วแบบคุณอิงได้ไปเป็น
่
guest พิเศษเนาะแล้วก็เหมือนกับได้พูดถึง
มึงตอนอีออกมากูกรีดแรงมากเลยอ่ะ
ใช่เหมือนกันคือแบบตกใจไม่ได้คิดว่าแบบ
อืม
guest จะเป็นน้องอิงอะไรอย่างงี้ใช
ใช่ คือชอบอิงมากแต่แบบ
่
ไม่มีโอกาสจองบัตรอะไรไม่ทันสักอย่างแล้วก็รู้สึกว่าอุ๊ยอยากฟังเขาร้องสดมากเลย
ใช่ จริงแล้วก็ได้ฟังทุกคนแล้วเหมือนน้องก็ได้พูดถึงเพลงตัวเองนิดนึงอะไรอย่างงี้ก็คือชื่อเพลงนี้นะซึ่งได้หมอกรไปเป็นพระเอก MV
ได้ฟัง <laughs> ดีใจมาก อืม อือหือ
ซึ่งเพลงเนี้ยมันเกี่ยวข้องกับ เหมือนคนแอบรัก
อือหือ
อืม
ใน MV เขาเนี่ยจะทำเป็น feel แบบว่าเป็นเพื่อนร่วมงานกันแล้วเหมือนกับแอบชอบคนคนนี้พยายามทำทุกอย่างเลยอะให้มองเห็นกูสักทีเหอะว่าแบบกูชอบมึงนะอะไรเงี้ยเขาก็พยายามแสดงออกสุดฤทธิ์แต่สุดท้ายแล้วว่าสิ่งที่เขาทำแม่งก็เหมือนการปิดทองหลังใจคือเขาเอา
น่ารักมาก ครับ
ไม่มีคนเห็น
มาเหมือนกับ ใช่
เปรียบเทียบ
เออ
คือเหมือนเอามาเปรียบเทียบคล้ายๆปิดทองหลังพระใช่ก็คือเหมือนกับทำไปเท่าไหร่อะคือแม่งก็ไม่เห็นสักที
ปิดทองหลังพระ ก็ไม่เห็น
เสนอสุดๆและเธอก็ยังไปชอบคนอื่นอะไรแบบเนี้ยก็เป็นเพลงที่น่ารักมากทุกคน
MV น่ารักมาก
MV น่ารักมากแล้วคุณอิงก็คือมี challenge ด้วยนะคะทุกคนพยายามลองแล้วแต่ไม่ได้จริงๆเต้นยากมาก
ยากมากท่าเยอะมาก
เพราะว่าใช่มันเหมือนขยับทุกคำพูดทุก
เออ
จริงกูทำไม่ได้
คน
ให้เดินไปให้เดินไปทำ
ไม่ได้ โดนต้องลอง เพราะว่าแหละ
เดี๋ยวไป
main
ทำไม่ได้จริง
ลอง
dance main dance
ทำไม่ได้จริง
ๆแบบทุกคนเหมือนกับหัวสมองมันไม่ไปมันไม่สัมพันธ์กับมือทุกคนมันก็เลยแบบเต้นไม่ได้นะคะทุกคนแต่น่ารักมากๆก็ฝากเพลงนี้ของคุณอิงด้วย
อืม
เสียงสวรรค์มากนะคะน้อง
นะ แบบเพราะมากทุกคนเป็นเพลงที่คือมันเหมือนแบบเป็นการแอบชอบคนคนหนึ่งที่มันเหมือนจริงๆมันน่าจะเศร้าใช่ป่ะแต่จริงๆมันแบบน่ารักอะเป็นแบบ
จริง
mood เพลงค่อนข้างจะสดใสมากๆเป็นเพลงแบบมีจังหวะที่ค่อนข้างจะเร็วๆหน่อยแล้วก็ฝากทุกคนไปฟังกันเยอะๆนะคะปิดทองหลังใจจ้า
อืม เย้
มาต่อกันที่เพลงที่2ค่ะทุกคนอันนี้
ครับ
เป็นเพลงที่เป็น Live Session
อือหือ
เออ
ชื่อเพลงว่า Passcode หรือว่ารู้แค่คนเดียวของน้องแอลลี่
passcode
ครับ
ซึ่งที่เราเลือกมาเนี่ยเป็นเวอร์ชั่นที่เขาเอาน้องนูนิวมาร้องด้วยเป็นแบบ
อืม
Live Session ทุกคน
อืม
จะบอกเธอเลยนะ ซ่อนมันไว้แค่ข้างใน
จริงๆคือเพลงหลักที่น้องร้องคนเดียวอ่ะก็เพราะมากๆอยู่แล้วนะพอมีเสียงของหนูนิวเข้ามาด้วยอ่ะ
โอ้
เรารู้สึกว่า สองคนนี้ดันร้องเพลงแล้วเสียงเข้ากันมากๆเลยอ่ะ
อืม
เขาจะมีสไตล์เสียงที่คล้ายๆเนื้อเสียง
แบบ ใช
เสียง
คล้ายๆกัน
่
ใสเหมือนกันเลยแบบ range เดียวกันอ่ะ
ใช่แบบเสียงแบบ กังวานกังวานอ่ะซึ่ง
เออเออเออเสียง
อืม
เราไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเรียกว่าอะไรนะแต่เพราะมากทุกคนคือมันเป็นเพลงคล้ายๆ
ดิสนีย์อ่ะ เสียงแบบ
feel คล้ายๆปิดทองหลังใจเลยคือมันเหมือนเป็นคนแอบรัก
อ่า
อืม
แบบ
passcode
อยากแบบเหมือนกับเราชอบคนคนนึงแต่ว่า ไม่บอกเธอดีกว่า
อืม
เก็บเอาไว้รู้แค่คนเดียวดีกว่าแบบบอกไปมันก็กลัวมันจะเสียคนคนนี้ไปอะไรประมาณเนี้ยซึ่ง
อืม
mood เพลงในที่ถ้าเกิดทุกคนไปดูนะเหมือนมันทำเป็นแบบ MV นิดๆก็คือที่เขามานั่งร้องกันสองคนอะดีมากคือแบบนั่งร้องกันเฉยๆแบบเดินไปเดินมาอะไรเงี้ยรู้สึกว่าโอ้ดีจังเลยอะเด็กสองคนนี้คือเป็นเด็กที่
อืม
อนาคตไกลแน่
นะคะ support กันเนาะเป็น
อืม ใช
ๆเนาะ
นางเอก MV กันด้วย
่
ใช่ใช่คือได้เป็นนางเอก
อืม
MV ในหมอนอิงเนาะแล้วเรารู้สึกว่าหมอนอิงเนี่ยเหมือนเจ้านูนิวเนี่ยก็จะไปชวนน้องแอลลี่มา live session เหมือนกัน
อ่า
อืม
ซึ่งอยากฝากน้องสองคนนี้มากๆทุกคนแบบ
คนคุณภาพ
เสียงเพราะมากเป็นคนคุณภาพมากๆแล้ว
เป็นเด็ก gen ใหม่ที่เก่งมาก
อนาคตไกลแน่นอนนะคะยังไงก็ฝากไปฟังเพลงของน้องๆด้วยนะ Passcode จ้า
น่ารัก
เย่
ไหนๆเพื่อนสองคนไอ้สองเพลงเนาะเราขอพูดอีกเพลงหนึ่งแล้วกันทุกคน
ได้
แถม
เพลงนี้ชื่อเพลงว่า Sunny Day นะคะเป็นของ Wave to Earth นะทุกคน
เอ้า
อืม
Beautiful scenery of the streets that you
ซึ่งตอนแรกเนี่ยเอาจริงๆคือเราชอบนึกว่าเพลงคือแบบอินเตอร์มากๆเรารู้สึกว่าน่าจะเป็นฝรั่งหรืออะไรอย่างเงี้ยร้องแต่จริงๆแล้วเขาเป็นศิลปินเกาหลี
อืม
อืม
ที่มาร้องเพลงเป็นแบบภาษาอังกฤษหมดเลยแล้วหลายๆเพลงที่เขาร้องก็จะเป็นเนื้อเพลงภาษาอังกฤษสำเนียงอะไรอย่างเงี้ยดีมากซึ่งเพลงนี้อะไวบ์ดีมากทุกคนเพลงนี้จะมาใน feel ของคนคลั่งรักนิดนึง
อืม
เหมือนเขาก็จะแบบพูดถึงการมองเห็น
อืม
เราสองคนเดินจับมือกันแล้วรู้สึกว่าโหเหมือนมีแสงสว่างส่องลงมาเลยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับความวาดฝันแบบถึงเส้นทางความรักของเราสองคนแล้วก็รู้สึกว่าถ้าชีวิตเราไม่มีคุณอยู่ด้วยเนี่ยมันก็ไม่มีความหมายอะไร
อืม
โอ้ย
เลยอะไรเงี้ยทุกคนเขาก็คือแบบเหมือนแบบความรักของเขามันเหมือนแบบ sunny day เป็นวันที่แบบถ้าเกิดมีเธออยู่มันก็ทำให้ชีวิตแบบ
เออ สดใส
ดีสดใสอะไรเงี้ยก็อยากฝากทุกคนไปฟังเพลง Sunny Day ของ Wave to Earth เยอะนะคะเพลงเพราะมากทุกคน Wave to Earth คือแบบมีหลายๆเพลงที่แบบดีมากจริงๆยังไงเดือนนี้ก็ขอฝากไว้3เพลงนะคะฝาก
อืม
เย
ไว้ฟังกันเยอะๆนะ
เลิ้ ศ
เดือนนี้ไปเลย9เพลง
9
จุก
จุก
เพลงหลากหลายเลย
เพิ่ม playlist กันไปเลยทุก
ๆใช
หลากหลาย
คน
จริงเพราะทุกเพ่ลงจริงๆทุกคนไปฟังกันได้เลยนะ
มาก
จริง ถ้าใครมีเพลงไหนที่อยากจะมาแชร์ก็แนะนำกันมาได้นะคะ เราก็จะมาแลกเปลี่ยน playlist กัน
ใช
ทุกๆสิ้นเดือนแบบนี้นะครับผม
่
แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าในเดือนหน้าเราจะมีเพลงอะไรมาฝากทุกคน่นะ
ใช
ใช่จ้า
ครับผม วันนี้เราทั้ง4คนขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดี
บ๊ายบาย